สมัยก่อนนะคะ ก็อาจจะแบบคล้ายๆกับว่ารู้แค่ไม่ลึกเลย ก็เลยอยากมาเพิ่มเติมกับอาจารย์นะคะเบนอะไม่มีความรู้เลยเป็นศูนย์ แต่พอมาเรียนปุ๊บมันทำให้เรารู้สึกว่ามันสามารถต่อยอดกับธุรกิจเราได้ The best ค่ะ ดีที่สุด ค่ะ ชื่อเบนนะคะ ชื่อจริงว่าเบญญาภาวิชาดีค่ะปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่หลักทรัพย์ แล้วก็ทำอาชีพเสริมเกี่ยวกับพวกอสังหา เป็นนายหน้าขายบ้านและที่ดินค่ะ คอร์สนี้ก็คืออันดับแรกก็คือติดตามอาจารย์ก่อนในโลกโซเชียล แล้วก็เลื่อนผ่านหลายรอบมากจนตัดสินใจว่าเอาความรู้ที่เราได้เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจที่เราทำไว้อะค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราสนใจที่อยากรู้มากๆเลยแล้วแบบเรารู้แค่ผิวเผิน ก็เลยอยากมาเพิ่มเติมกับอาจารย์นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าได้รับความรู้เยอะมากเลยค่ะ จากที่เราไม่เคยรู้มาก่อน จากสมัยก่อนนะคะ ก็อาจจะแบบคล้ายๆกับว่ารู้แค่ไม่ลึกเลยบางๆ แต่พอมาเรียนกับอาจารย์แล้วรู้สึกว่ามั่นใจขึ้น แล้วก็ความรู้ที่ได้ก็คืออยู่ประมาณ 80% ขึ้นนะคะสอนดีมากเลยค่ะ <laughs> สอนนี้แล้วก็เข้าใจง่าย แล้วก็เนื้อหาแบบไม่ซับซ้อนนะคะ ก็คืออยากแนะนำว่าอันนี้เป็นคอร์สที่ดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่มีความรู้เลยก็คือเหมือนตัวเบนอะไม่มีความรู้เลยเป็นศูนย์ แต่พอมาเรียนปุ๊บมันทำให้เรารู้สึกว่ามันสามารถต่อยอดกับธุรกิจเราได้ แล้วก็สามารถแบบว่าต่อยอดหลาย ๆ อย่างในงานด้านอสังหาของคุณที่ทำอยู่ได้อะค่ะ The best ค่ะ ดีที่สุด <laughs> เท้าดิค่ะ